ขอความสุขความเจริญ จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณกำลังนำเสนอ การปฏิบัติของพระโพธิสัตว์ก่อนที่จะได้ตรัสรู้ ซึ่งสังเกตว่ามีความเข้มข้นขึ้นมาโดยลำดับ ในข้อต่อไปนั้นก็อยู่ที่ นวกานิบาตอังคุตตรนิกาย เป็นพระธรรมเทศนาที่รับสั่งเล่าให้พระอานนท์ฟัง ที่อุรุเวลากัสสปะนิคมของชาวมัลละในมัลลกรัฐ เนื่องจากตปุสสะกฤหบดีได้เข้าเฝ้าและกราบทูลถึงข้อที่พวกฆราวาสย่อมมัวเมาติดในกามอยู่เป็นปกติ ในขมะ คือการออกบวชเนี่ยไม่ค่อยปรากฏภายในใจคือการพยายามออกจากกามนะฮะแบบชาวบ้านเนี่ยไม่ค่อยปรากฏภายในจิตใจของเขา พระเจ้าก็รับสั่งเป็นทำนอง ให้ คิดเทียบเคียงเอาคือเปรียบเทียบเอาแล้วก็ ไม่ใช่ยกตัวอย่างพระองค์สมัยที่เป็นพระพุทธเจ้าก็ยกสมัยที่เป็นนักบวช องค์หนึ่งนะฮะในโลกเนี่ยว่าปฏิบัติยังไงจึงจิตใจจะไม่เกี่ยวเกาะอยู่กับ กามคุณมากเกินไป เพราะว่าสังคมโลกนี่มัน ก็ไม่รู้ยังไงนะฮะปรนปรือกันด้วยกามคุณด้วยประการต่างๆต้องการได้ต้องการมีต้องการเป็น มันก่อน ออกจากปาฏิโมกข์ ก็มีเจ้าคุณหนุ่มที่วัดเนี่ยก็เดินตามมา บอกมัน พระราชบัญญัติเนี่ยมันจะทำพระให้เป็นคนในขณะที่พระธรรมวินัยกำลังทำคนให้เป็นพระแล้วมันก็กระสวนกันอย่างแรง แล้วคนไปให้ความสำคัญแก่กฎหมายมากกว่าตัวพระธรรมวินัย เพราะพระธรรมวินัยเนี่ยศาสดาเนี่ย เดี๋ยวนี้ผ่านไปแล้วก็ยังเหลือแต่ธรรมวินัยเป็นศาสดา แต่ว่ากฎหมายเนี่ยคนให้คุณให้โทษมันยังอยู่ ให้คนให้โทษตามกฎหมายนี่เขายังอยู่ เลยก็ไปให้ความสำคัญแก่กฎหมาย มีคราวหนึ่งอาตมาเคยไปบรรยายอบรมพระสังฆาธิการ ต่างจังหวัดหลายจังหวัดเจ้าหน้าจังหวัดก็นั่งกันอยู่เยอะ เราก็เตือนให้สติท่านนะบอกว่าตระหนักถึงพระธรรมวินัยนะครับอย่าไปสนใจเรื่องกฎหมายให้มากเกินไป ถ้าท่านปฏิบัติชอบตามพระธรรมวินัยไม่ต้องกลัวหรอกมันถูกกฎหมายไปเอง แต่ว่าที่ทำนั้นไม่ใช่กฎหมายบังคับให้ท่านทำแต่ที่ทำเนี่ยเพราะท่านเคารพต่อพระธรรมวินัย มันจะเป็นจิตวิญญาณมากกว่าที่จะถูกบังคับด้วยกฎหมาย เจ้าหน้าจังหวัดบางองค์บอกเจ้าคุณพูดอย่างนั้นพระก็ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายนะบอกมันจะแปลกอะไรไม่ปฏิบัติ ในเมื่อเราปฏิบัติตามพระวินัยอยู่แล้วก็คิดว่าอยู่ในกฎหมาย แต่ทีนี้ถ้าหากว่ากฎหมายมัน ไม่ตรงกับพระธรรมวินัยคือขัดแย้งกับพระธรรมวินัยมันก็เป็นโมฆะมาแต่ต้นแล้ว เพราะในตัวพระราชบัญญัติเนี่ยเขาบอกไว้ว่าต้องไม่ขัดหรือแย้งกับกฎหมายพระธรรมวินัย ซึ่งเราให้ความสำคัญ แก่พระศาสดาแก่พระธรรมแก่พระสงฆ์แก่ไตรสิกขา มากกว่าที่จะให้ความสำคัญแก่ปุถุชนคือกฎหมายเนี่ยดูที่มาแล้ว ที่น่าเคารพเทิดทูนอยู่คือพระปรมาภิไธยนั่นเอง แต่ว่าคนที่ออกกฎหมายเนี่ยบางคนไม่ก็แย่นะฮะ ไม่มีอะไรที่น่านับถือด้วยซ้ำไป แต่ว่าเราก็เป็นหน่วยหนึ่งสังคมก็ต้องปฏิบัติ ต้องปฏิบัติตาม แต่ประเด็นสำคัญว่าพอมาถึงความเป็นพระเนี่ย มันน่าจะไปเน้นที่ตัวพระธรรมวินัย ไม่ใช่เป็นเน้นที่ตัวกฎหมาย เวลาเนี้ยบางทีก็มีปัญหา จะยกตัวอย่างว่าพระป่วยเนี่ยพระอาพาธเนี่ยมีพระบางองค์ท่านไม่ยอมเลยนะให้ผิดวินัยเนี่ยให้หมอบังคับให้ฉันข้าวมื้อเย็นอาหารไม่พอไม่พอก็ตายก็ตาย พอมันก็ตายไม่พอก็ตายเพราะงั้นคนที่เห็นแก่พระธรรมวินัยเนี่ยเขาจะไม่เห็นแก่ ไอ้ความเจ็บปวดทุกข์ทรมานหมอครูบอกว่าไม่รับประทานไม่ได้นะท่านมรณภาพนะมรณภาพก็มรณภาพอะสิ จะแปลกอะไรอ่ะมันก็ตายอยู่แล้วอ่ะ เพียงแต่ตายเร็วขึ้นหรือตายช้าลงเราไม่ได้เจตนาฆ่าตัวตายแต่วินัยกำหนดเอาไว้อย่างนั้นแต่ถ้ากรอบของวินัยที่จริงมีพอนะฮะมีพอที่จะให้พระเขา อยู่ได้โดยไม่ถูกเสียดแทงเพราะเขา อนุญาตน้ำต้มเนื้อน้ำ ข้าวน้ำอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะนะฮะแม้แต่นม บาลีก็อนุญาตไว้นะฮะขีระปานังปโยปานังขีระปานังเลย ซึ่ง พวกเราไม่รับประทานกันเองคือ หมอเคยบอกนะครับบอกว่าคนไทยในท้องมันโครงสร้างร่างกายไม่ถูกกับนม เพราะฉะนั้นเวลารับประทานนมเข้าไปส่วนมากท้องจะอืด คนที่อายุมากๆหน่อยนะฮะแต่คน เด็กหนุ่มเด็กสาวเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาก็รับประทานได้ พระเจ้ารับสั่ง ว่าอานนท์ครั้งก่อนแต่การตรัสรู้เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ความรู้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่าเนคขมะ หรือการหลีกออกจากกามเป็นทางแห่งความสำเร็จปวิเวกความอยู่สงัดจากกาม บางทีปวิเวกเนี่ยปวิเวกวิเวกปวิเวกวิโมกปวิโมกอะไรเนี่ยมัน เราจะได้ยินคำเหล่านี้แต่สรุปว่าวิเวกเนี่ยมันจะมีอยู่3ประการ อย่างหนึ่งก็คือกายวิเวกสงัดกาย สงัดกายก็มีอยู่สองระดับระดับหนึ่งเป็นที่อยู่ ระดับหนึ่งเป็น สงัดด้วยศีลนะฮะคือเขาเรียกว่ากายไม่ขนองกายไม่ขนองวาจากายไม่กำเริบ วาจาไม่กำเริบ ก็อยู่ในคันลองสุจริต แล้วก็จิตวิเวกสงัดจิตระดับของกรรมฐานนะระดับกรรมฐานก็ทำจิตให้สงบ แล้วก็อุปธิวิเวกสงัดกิเลส ซึ่งกิเลสมันก็สงัดไปตามลำดับนะไม่ใช่สงัดหมด เพียงแต่ว่าทำไงบรรเทาลงมาหน่อย ไม่ใช่ว่าไปเห็นแล้วก็อยากได้เห็นแล้วก็กำหนัดเห็นแล้วก็พยาบาทเห็นแล้วก็ขัดเคืองไอ้นี่มันก็หนักมือไปหน่อย ลดไปหน่อย แล้วก็ เป็นทางแห่งความสำเร็จอย่างนี้ แต่แม้กระนั้นจิตของเราก็ยังไม่แล่นไปไม่เลื่อมใสไม่ตั้งอยู่ไม่หลุดออกไป ในเนคขมะทั้งที่เราเห็นอยู่ว่านั่นสงบอันนี้คือเรื่องใหญ่ เห็นไหมจริงๆแนวที่อาตมาบรรยายเนี่ยนะ ก็จะเห็นว่าที่จริงเราก็พูดจากหลักฐานทางหนังสือ ถามว่าเราทำได้ไหมเราก็ทำไม่ได้อะแต่เราเล่าว่าพุทธเจ้าทำได้ เพราะว่าเรื่องมันไม่ใช่ง่ายอะ เราเห็นแสนจะเห็นยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้เมืองไทยเราเนี่ยถ้าเราแก้อบายมุขสัก3อย่างเนี่ย เรามารณรงค์อยู่3อย่าง เข้าโครงการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองอบรมประชาชนในโครงการแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองมาขอ3อย่าง 1ความเกียจคร้านทำการงานพูดกันตรงๆคนไทยขยันน้อยถ้าไม่ต้องการให้พูดว่าเกียจคร้านก็คือพูดว่าขยันน้อยแต่ไม่ใช่ทั้งหมดหรอก โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือชนชั้นกรรมาชีพเนี่ยขยันน้อย ไปดูเถอะ ทำงานเสร็จนั่งสูบบุหรี่นั่งดื่มเหล้าไปเที่ยวจ่ายสตางค์หมด จะทำยังไง เพราะมันต้องลดตรงนี้ลงไปแล้วก็ลดอบายมุข อบายมุขสองเรื่องขอสองเรื่องไม่จะขอหมดหรอกขอเรื่องการพนันกับสิ่งเสพติด เราแก้ปัญหาตรงนี้ได้ปัญหาสังคมเราแก้ได้เยอะเลย แต่แก้ได้หรือเปล่ามันมีกลุ่มผลประโยชน์อยู่หมดเลย พวกอบายมุขสองข้อเนี่ยการพนันกับ สิ่งเสพติดเนี่ยมีกลุ่มผลประโยชน์มหาศาล เวลานี้ยิ่งหยุดไม่ได้ใหญ่เลยบ่อนมาอยู่ติด ด้านตะวันออกนะ ด้านตะวันตกก็มีบ่อน แถวระยองก็มีบ่อน ระนองนะฮะก็มีบ่อน แล้วก็แถวด้านพม่าเนี่ยก็มีบ่อน ทางด้านเชียงรายทางด้าน ก็เรียกสามเหลี่ยมทองคำอะไรเนี่ยบ่อนเต็มไปหมดเลยนะ และที่น่าเจ็บใจก็คือว่าบ่อนมันเล่นมาทางอินเทอร์เน็ต วันก่อนเนี่ยพลเอกสล่าง บุญนาคก็เปิดให้ดู โอ้โหเอาขนาดนั้นนะ นี่คือสิ่งที่เราต้องเอาชนะใจตัวเองนะ แต่ปรากฏว่าทำได้หรือเปล่าก็ทำไม่ได้แก้ไม่ได้ เพราะอะไรเราเห็นโทษโดยความเป็นโทษเห็นคุณโดยความเป็นคุณแต่ใจมันไม่ไป การพูดเนี่ยเราก็พูดในระดับบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ เอาเข้าจริงเนี่ยแม้แต่ว่านักปฏิบัติธรรมะเองก็เอาไม่อยู่ วันก่อนยังนึกสลดใจนะฮะ มันมีรายการที่ อะไรปตอนะ เขาก็มาขออาตมาช่วยบรรยายให้สามวันวันพุธศุกร์วันพุธพฤหัสศุกร์ แล้วก็ ตรงนั้นก็พระอีกองค์หนึ่งกับโยมซึ่งบรรยายมาก่อนอีกองค์หนึ่ง แล้วพอดีก็จัดงานสัปดาห์ส่งเสริมพุทธศาสนาในเทศกาลวิสาขบูชาเนี่ยมาก็เดินตรวจนะในฐานะเป็นเลขาธิการงานเนี่ยก็เดินตรวจความเรียบร้อย ก็เดินเกือบทุกวันนะฮะแล้วก็ผ่านร้านที่วิทยากรซึ่งเป็นนักเผยแผ่ธรรมะ แกคงมีความรู้สึกว่ามาไปแย่งรายการแกอะไรก็ไม่ทราบนะ คนนี้เคยได้ยินชื่อแล้วเข้าใจว่าเคยพบเลยทำไป ก็มีเจ้าหน้าที่ในนั้นแหละเขาเห็นก็จำได้เขาก็รีบออกมาต้อนรับ แล้วก็ไปบอกคนนั้นให้มารู้จักกันนะมาพบอ่ะที่จริงก็มาพบอ่ะก็รู้จักแล้ว ทำอู้อี้อู้อี้ทำหลบไปหลบมาอย่างนั้นไม่ขึ้นมาบอกโอ้โหนี่นะธรรมะเป็นอย่างนี้เอง คือเราเป็นพระเราเป็นเลขาธิการจัดงาน ตรงนี้เราบริการเขาเนี่ยเขาควรทำนึกนะ แต่เขาก็ไม่ทำสักอย่างในฐานะที่เขาเป็นอุบาสก ไม่ทำเลยสักอย่างหนึ่ง นั่นก็คือแสดงให้เห็นถึงว่าบางทีเราพูดธรรมะได้แต่เราไม่มีธรรมะ ธรรมะนั้นจะต้องศึกษา จะต้องพิจารณาจะต้องปฏิบัติและให้มีธรรมะแน่นอนเรามีสมบูรณ์ไม่ได้หรอก แต่ต้องมีเป็นหลักอยู่ อย่างในกรณีของเนกขัมมะกับปวิเวกเนี่ยเราจะเห็นว่าจริงๆมันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นพระหรือเป็นโยม เนกขัมมะแปลว่าออกจากกิเลสชัดๆเนี่ยคือออกจากกิเลส ทำยังไงว่าความโลภมันโกรธสลัดโลภออกไปโกรธมันโกรธเกิดก็สลัดโกรธออกไปริษยาเกิดก็สลัดริษยาออกไปแข็งดีเกิดก็สลัดแข็งดีออกไป สงบ หรือสยบ หรือสลัดก็แล้วแต่ อย่าให้มันมาบังคับใจเรา นั่นก็เหมือนกับอะไรเหมือนกับ สิ่งสกปรกตกลงมาในภาชนะเราก็สลัด ฝุ่นละอองมาติดเสื้อติดผ้าเราก็สลัดออกไปแต่นั้นเอง พวกนี้เป็นมลทินของใจ ต้องมองเห็นโทษชัดเจนแล้วก็สลัดออก พระพุทธเจ้าเล่า ตรงนี้นะฮะในสมัยที่ทรงเป็นพระโพธิสัตว์ยังไม่ตรัสรู้ลองสังเกตนะฮะ ทรงเห็นคุณทั้งสองอย่างเพราะจริงๆก็เกี่ยวเนื่องถึงการปวิเวกคือสงัด ก็หมายความว่าจิตออกจากกิเลสนั่นแหละแล้วก็ไม่ได้เจาะจงเป็นพระในฆราวาสนะ เพราะอะไรเพราะว่า เนคขมะที่แบ่งออกเป็นสี่ประเภทซึ่งเคยเล่านานแล้วนะฮะ ประเภทหนึ่งคือกายออกกายก็ไม่ออกใจก็ไม่ออกอันนี้ไม่ได้เรื่อง ประเภทที่สองคือกายออกใจไม่ออกอาจจะเป็นนักบวชอาจจะเป็นภิกษุอาจจะเป็นพระเถระแล้วก็ได้แต่ยังโลภยังริษยายังแข่งดี ยังถืออวดดื้อถือดีอยู่มันก็ไปไม่รอดเหมือนกัน บางคนนี่ใจออกแต่กายไม่ออกคือเป็นฆราวาสเนี่ยแต่อยู่ดีมีศีลธรรม เราเห็นว่าฆราวาสบางคนนี่น่าเคารพนะ น่าเคารพน่านับถือ บางทีเราเห็นเนี่ยเราเคารพเรารู้สึกเคารพนะเราไปแสดงความเคารพก็ไม่ได้ รู้สึกเคารพรู้สึกศรัทธารู้สึกนับถือ ในธรรมะที่เป็นเนื้อหาจริงๆก็ออกทางกายทางจิตแต่อย่าลืมว่าเนื้อหานี่คือว่า จิตใจที่มันจางคลายจากกิเลสก็ถือว่าสัมผัสเนื้อหาได้ระดับหนึ่งแล้ว แม้จะเห็นอย่างนั้น รับสั่งว่าแม้กระนั้นจิตของเราก็ยังไม่แล่นไป ยังไม่เลื่อมใส ไม่ตั้งอยู่ได้ ไม่หลุดออกไปไม่หลุดออกไปจากอะไรไม่หลุดออกไปจากกิเลส ไม่หลุดออกไปจากกามอันนี้เนคขมะนี่คือกามมา ออกจากกามก็แสดงว่าจิตยังไม่ออกจิตยังเหนียวนึกสึกนึกยังกำหนัดยังเพลิดเพลินยังชื่นชมยังยินดี มือขนาดพระโพธิสัตว์ก่อนจะตรัสรู้เนี่ยคือถ้าเรามองจริงๆแล้วเนี่ยสละสมบัติจักรพรรดิมาเลยนะไม่ใช่ธรรมดา แต่ว่าเอาเข้าจริงจะดึงจิตให้มันแล่นไปสู่กระแสของธรรมะตามที่ตั้งเป้าเอาไว้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา ทั้งที่เห็นอยู่ว่านั่นคือสงบ ในธรรมะนั้นแน่นอนสงบประเวกนั่นคือแน่นอนสงบแต่ทำไมเราทำไม่ได้ ก็คล้ายๆกับกลับมาที่เดิมตะกี้เนี่ยคือว่าอบายไอ้ปัญหาในเมืองไทยเราเนี่ย ปัญหาเศรษฐกิจสังคมการเมืองมันไม่ใช่เรื่องสลับซับซ้อนอะไร แต่ว่าคนเราไม่มีระเบียบวินัย นี่คือเรื่องใหญ่เลย แล้วแก้ยากแก้ปัญหาภูเขาเลย หลายปีมาแล้วอาตมาเคยไปที่อังกฤษ เราตื่นเต้นนะฮะ คือตอนที่เข้าไป ให้ ผ่านด่านที่จะ ออกไปข้างนอกอ่ะเข้าไปเมืองครับอ่ะ คนก็เข้าคิวต่อเป็นแถว แล้วก็มีสุภาพสตรีคนหนึ่งเป็นคนไทยนะฮะท้องเธอแก่ เขาก็อยู่ ข้างหลังนะ อยู่ข้างหลังเพื่อนอีกเยอะเลย เพื่อนก็หันมาดูก็เป็นห่วงเขาสงสารเขานะ เขาก็บอกให้ไปแซงคิวเขา ให้ไปอยู่ในคิวเขาแทนก็จะถอยมาให้ไม่เอา แกก็ยืนไม่ไหวแกก็นั่ง แล้วแม่คนก็ดีกันหน้าเนี่ยนะเว้นช่องไว้ให้อ่ะเว้นช่องไม่ให้ พอถึงคิวของเธอเธอก็เดินมาถึงก็ นั่นตรวจเลย เราตื่นเต้นเราตะลึงว่าคนเนี่ยมันมี อยู่ในระเบียบวินัยสูงขนาดนี้ แล้วคนไทยเราก็ปรับเข้ากับเขาได้ในขณะเดียวกันฝรั่งเขาก็มีระเบียบวินัยตรงนี้ เราก็ชื่นชมเขา แต่ว่าแปลกว่าคนเหล่านี้พอกลับมาเมืองไทยมันไม่เป็นนะ คือระเบียบวินัยที่เคยมีเคยปฏิบัติได้ในดินแดนในต่างแดนในต่างชาติแต่มันเกิดปฏิบัติไม่ได้ ถามว่าทำไมบอกว่าไม่รู้มันก็เป็นอย่างนั้นนะ เช่นอยู่ต่างประเทศก็ขับรถอะไรก็อยู่ในกฎในเกณฑ์ดีระเบียบวินัยดี เคารพกฎจราจรดีพอมาถึงเมืองไทยเห็นไหมเราได้ข่าวบางทีนักเรียนนอกเนี่ยขับรถมาเกิดเรื่องในเมืองไทย รู้แสนรู้นะ แล้วปัญหาสังคมบ้านเราเนี่ย มันไม่มีอะไรสังคมปัญหาอาชญากรรมทั้งหลายเนี่ย มันเป็นเรื่องปัญหาว่าคนไม่ยอมรักษาศีลห้า แล้วก็ดูหมิ่นศีลซะด้วย ทั้งที่ถ้าเรามีศีลห้าเนี่ย ทั้งเศรษฐกิจทั้งสังคมทั้งการเมืองเนี่ยทั้งการทหารนี่แก้ปัญหาได้เยอะเลยแล้วประหยัดเงินทองนี่เป็นเรียกว่า ถ้านั่ง ทั่วโลกเนี่ยหลายแสนล้านนะฮะปีๆเนี่ย เพราะอะไรอ่ะเพราะศึกสงครามทั้งหลายนี่การเตรียม กำลังอาวุธอย่างกองทัพอากาศกำลังจะซื้อ F เท่าไหร่ล่ะ F15 หรืออะไรเนี่ย F17 16อ่ะ ต้องฝูงราคาตั้ง 5,000 ล้าน แล้วก็แหมสยองนะฮะคือค่าใช้จ่ายจะตามมาทียิบเลย แต่เพราะ มันบ้านเมืองไว้วางใจไม่ได้ ทหารก็ต้องคิดแบบทหาร แต่ถ้าหากว่า คนว่าอยู่ในศีลในธรรมกันเอาเพื่อนบ้านของเราเนี่ย ต่างคนต่างก็เป็นชาวพุทธรอบบ้านเราส่วนใหญ่เป็นพุทธนอกจากข้างล่าง เห็นไหมเวียดนามก็เป็นพุทธ แล้วก็ลาวก็เป็นพุทธ เขมรก็เป็นพุทธเขมรเนี่ยศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติเลย พม่าก็เหมือนกัน แล้วก็ข้างล่างก็มาเลเขาก็เคร่งศาสนามาเล อยู่ในศีลไหมล่ะ มาเลก็อยู่ในศีล ทุกคนอยู่ในศีลของตัวเองนะฮะ จะเรียกยังไงก็ตามบทบัญญัติของกฎหมายง่ายๆธรรมดาเนี่ยพวกคริสต์ก็อยู่ในบัญญัติ10ประการเนี่ย ไม่ต้องเกิดสงครามนะ นั่นคือแสดงว่าเรารู้แสนรู้ปัญหามันมาทางไหนมันรั่วไหลทางไหนเรารู้แสนรู้นะ มันก็เหมือนกับปัญหายาเสพติดปัญหาเรื่องสุราปัญหาเรื่องความไม่ขยันทำการงาน แล้วเวลาเนี้ยนะ แม้แต่ญาติโยมที่มาคุยเนี่ยนะ มาจากต่างจังหวัดเราก็เล่าให้ฟัง ว่าส่วนมากก็เจอเรานั่งทำงานเดียวนะฮะ คือโอกาสที่เจอว่างนี่ยากไม่เขียนอยู่ไม่พิมพ์อยู่ไม่อ่านอยู่ก็ต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วบางทีเขาก็นอนเขาก็ตั้งข้าวคุยยาวเลย บอกว่าคุณต้องการอะไรพูดเลย นะจะมีเวลาจะเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้น คือที่จริงเราก็เป็นคนบ้านนอก แต่ว่าพอมาอยู่เข้ามาเห็นข้าวเนี่ยชีวิตเราก็ใกล้ความตายเข้าไปทุกวัน ทำไมต้องรีบทำอะไรมันมากขึ้น รีบที่จะปฏิบัติภารกิจสนองงานพระศาสนามากขึ้นอย่างเวนี้มาทำวางแผน ทำหนังสือค้างอยู่เวนี้7 เล่มนะค้างอยู่ มันเรื่องมันมารุมมาตุ้มจนตั้งหลักตรวจข้อสอบตรวจหนังสือไม่ได้ ทำต้นฉบับไม่ได้ทำดัมมี่ไม่ได้นะที่จริงก็ทำต้นฉบับนะก็ไปทำแบบนี้ทำไม่ได้ ไม่มีเวลาเลย เวลาถูกลากไปโน่นไปนี่ไปนั่นเราก็นึกว่าเราก็แก่แล้วไม่กี่ปีจะตายแล้ว ก็นึกจะทำ อย่างใต้ร่มพระโพธิญาณเนี่ยเป็นความฝันวันก่อนมีโยมคนหนึ่งก็ทานัดเงินมาคงได้ฟังรายการเนี่ยนะ ก็จะสนับสนุนในการทำใต้ร่มพระโพธิญาณ คือที่มาคิดจะทำเนี่ยคงทำไปเพียงนี้นะเพียงจบที่ธรรมจักร คือมาฝันมานานฝันมาตั้งแต่เป็นเณรน้อยๆเลยซ้ำไปนะ ว่าทำยังไงให้อธิบายธรรมจักรให้ชัดเจน แล้วสมัยเป็นเณรเนี่ยมาสวดนัตตลักขณสูตรแปลนะฮะไปงานศพต่างๆเนี่ยเขานิมนต์ไปสวดแปลโอ้ยสวดเดินเดินโรงกันเลย แล้วเราก็ซึ้งกับพระสูตร 2-3 สูตรนี้ซึ้งจริงๆอยากจะศึกษาอยากจะหาความเข้าใจลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นใต้ร่มพระโพธิญาณเนี่ยเราจะเห็นอย่างหนึ่งนะว่าการตรัสรู้ไม่ใช่ว่า นั่งคิดคิดเอาคนบางคนไปอธิบายพระเจ้านั่งคิดเอาแล้วก็ตรัสรู้เลย พูดง่ายเกินไปนะฮะ มันเป็นกระบวนการปฏิบัติที่พัฒนาไปเรื่อยๆ มาจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยพระองค์ก็ตรัสรู้ แต่ว่ากว่าจะขับเคลื่อนจิตเข้าไปได้เนี่ยเห็นไหมว่าเห็นคุณของเนกขัมมะเห็นคุณของความสงบ รู้แสนรู้มันสงบแต่ใจไม่ยอมขยับเคลื่อนไปไหน ดังนั้นก็จึงคิดต่อไปว่าอานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่าอะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่ทำให้จิตของเราเป็นเช่นนั้น ก็ทรงเห็นว่าไอ้โทษของกามเนี่ย ยังมองไม่ชัดเจน แล้วยังไม่ได้มาทำมาคิดได้มาก มันก็อะไรล่ะ อยู่ในสภาพรักพี่เสียดายน้องอ่ะ คือจะเก็บทั้งดอกตูมดอกบานนะอย่างเพลงที่ว่าเนี่ย คือหมายความว่าไอ้กามคุณก็โทษมันไม่ชัดไอ้เนกขัมมะก็ยังไม่เห็นคุณชัด เลยประดักประเดิดเลยไปไม่ได้ เพราะปัญญาเนี่ยนำมาตรวจสอบเนี่ยเราลองสังเกตพยายามที่บอกว่าเมืองไทยเนี่ยขอให้ช่วยกันรักษาศีลห้าเพิ่มขึ้นหน่อย แล้วก็งดเว้นอบายมุขขอ3ข้อก่อน เพราะอย่างอื่นมันไม่ค่อยแปลกอะไรเท่าไหร่นะเช่นว่าดูการเล่น เดี๋ยวนี้มันก็ดูโทรทัศน์กันได้แล้ว ไม่ค่อยมีการแสดงอะไรต่างๆแต่ยังไปเต้นหยองหยงหยองหยงอยู่แต่โลกดนตรีอยู่เยอะเหลือเกินเหมือนกันเนี่ยนะ แต่ไงก็เลิกได้3อย่างเนี่ยจะลดอะไรลงไปเยอะ แต่ถ้ามีไงจิตจะแล่นต้องคิดให้ชัดเจน ต้องเห็นโทษชัดเจนมานั่งสมมติว่า1 เดือนเนี่ยดูซิเงินมันหายไปไหนหมด ถ้าตัดตรงนี้ได้ไหมตัดที่การพนันได้ไหมตัดที่หยุดทำงานจะได้ไหมตัดที่ เสพยาเสพติดได้ไหมเสพติดไม่เอาทั้งหมดนั่นแหละทั้งพวกเหล้าทั้งพวกบุหรี่ทั้งพวกอะไรแต่อะไรแต่มันนั่งดูดบุหรี่อยู่ทีหนึ่งเนี่ย กี่นาที เคยนับนะเคยตั้งสังเกต สมัยที่เป็นฆราวาสเนี่ยมาก็บอกพวกคุยพวกลองนับดูแต่ดูดบุหรี่มวนกี่นาที แล้ววันเราดูดกี่มวนแล้วดูดมันทำอะไร คือถ้าเราจะพยายามคิดเตือนใจสอนใจตนเองอยู่บ่อยๆแล้วเนี่ยจิตมันจะขยับได้ ตรงนี้จึงเป็นแบบอีกวิธีหนึ่งนะเป็นการมองเห็นโทษเห็นคุณได้ชัดเจน แล้วจึงจิตมันขยับแต่ว่าตอนที่มันไม่ขยับเนี่ยเพราะว่าไม่ชัดเจนทั้งสองด้าน คือคุณก็ไม่ชัดเจนโทษก็ไม่ชัดเจน ทำยังไงจะเพิ่มปัญญาขึ้นให้เห็นคุณของความดีชัดเจนเห็นโทษของความชั่วชัดเจน แล้วก็ละชั่วประพฤติดีได้ทั้งฟังทั้งหลาย ใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเป็นเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไปบูรณนธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี